ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นตะเคียน ใหญ่ยักษ์เลยเนาะทุกคนเนาะก็ต้นอยู่นู่นนะครับ ทุกคนนะ รู้สึกว่าเหมือนมันถูกโค่นลงมานานแล้วนะครับ ทุกคน ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเสียวสันหลังนะครับ ทุกคนเนาะ ใครมาลองวะ เหมือนลองมาฝั่งนู้นนะทุกคน ใครวะ เฮ้ย ทุกคน ปิดไฟมันก็ร้องนะครับทุกคน เสียงเฮยหวนอะไรวะ เฮ้ย อะไรล่วงวะลงมานะครับป่าดิบชื้นนุ้ย ผมน่าจะนอนได้แล้วนะ เฮ้ย ทุกคน ช่วยจับเสียงหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาพี่ๆเพื่อนเนี่ยไปนอนป่าดิบชื้นนะครับ ทุกคนครับเนาะก็ตอนนี้ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ป่าดิบชื้นแล้วนะครับ ทุกคนครับเนาะโอเค ทุกคนผมจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับไป ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาเห็นกับ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นตะเคียน ใหญ่ยักษ์เลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ขนาดของมันนะครับ ความยาวของมันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 20 เมตรได้นะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับเนาะก็ดูนะครับแล้วก็ต้นอยู่นู่นนะครับทุกคนนะ ทุกคน เนาะ ก็นี่นะครับประมาณ20 เมตรน่าจะถึงนะครับทุกคน รู้สึกว่าเหมือนมันถูกโค่นลงมานานแล้วนะครับทุกคน ดูนานไม่นานเนี่ย มอสจนขึ้นแล้วนะครับทุกคนดูดิ มอสเห็นมอสไหม เห็นมอสไหมครับทุกคนครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมแล้วก็จะเดินไปข้างหน้าต่อนะครับเดี๋ยวผมจะดูลาดเลานะครับว่า มันจะอันนี้หรือเปล่านะครับทุกคน มันจะมีที่แคมป์ที่ผมจะแคมป์ ปลอดภัยหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมนะก็จะเดินทางกันต่อนะ โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะตอนนี้ผมเนี่ยได้อยู่ที่ป่าดิบชื้นนะครับซึ่งอายุงก็ไม่ได้มากับผมเนาะผมมาเพียงแค่คนเดียวนะครับทุกคนครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนในบริเวณใกล้ริมทางแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางนะครับทุกคนครับนะก็กลางคืนเนี่ยถ้าได้ยินเสียงอีเห็นร้องเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นผีนะครับทุกคนครับดังนั้นแล้วนะครับทุกคนเวลาเข้าป่าดิบชื้นนะครับก็ อย่าสงสัยอะไรนะนอกจากสัตว์ป่านะครับทุกคนครับเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงจะ พักก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะนอนฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็ ฟังเสียงสัตว์ป่าในบริเวณป่าดิบชื้นแห่งนี้นะครับทุกคนครับเนาะก็หวังว่าในค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยว ถ้าผมเผลอหลับนะครับ อาจจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็มืดสนิทเลยนะครับทุกคนครับเนาะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน อีกตอนไหนไม่รู้ตอนมืดหรือว่าตอนสว่างสวายนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ผมขอตัวที่จะพักผ่อนก่อนนะครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้มืดสนิทแล้วนะครับทุกคน ก็บรรยากาศเนี่ยโคตรวังเวงเลยนะครับแล้วก็เราได้ยินเสียง น้ำเนี่ยไหลผ่านนะครับทุกคนครับแล้วก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรสัตว์ต่างๆนานาอยู่ในป่า ดิบชื้นแห่งนี้นะครับทุกคนเนาะ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเสียวสันหลังนะครับทุกคนเนาะ อีกอย่างมาคนเดียวด้วยนะครับทุกคนครับนะในป่าดิบชื้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่มีใครช่วยเราได้นะครับทุกคนครับเนาะ ก็โอเคทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา <coughs> 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับทุกคนครับเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขอตัวเข้านอนแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครร้องวะ ไม่ใช่ผมยังไงวะเนี่ย เอ้า หนูหรือเปล่าวะ ใครมาร้องวะ เหมือนลองมาฝั่งนู้นนะทุกคน ใครวะ เมื่อกี้ผมเห็นหนูตัวหนึ่งวิ่งนะ มันล่องมาฝั่งไหนวะหูผมฟัดหมดแล้ว ป่าดิบชื้นด้วยอย่ามาล้อเล่นกูนะเว้ย ป่าดิบชื้นนะเว้ย ไม่ใช่ป่าไผ่นะ ทึบๆอย่างนี้คนน่ากลัวเลยตัวอะไรร้องวะ อีเหตุหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟฟังอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ทุกคนตอนนี้เสียงมันเงียบแล้วนะครับ เฮ้ย ทุกคนช่วยฟังผมหน่อย ทุกคนช่วยฟังผมหน่อยว่ามันร้องตรงไหนนะ ถ้าผมจะเปิดไฟดูนะครับทุกคน เสียงน้ำก็ไหล เสียงตัวอะไรก็มาไม่รู้นะ มันร้องมาฝั่งไหนวะ ปิดไฟมันก็ร้องนะครับทุกคน เสียงโหยหวนอะไรวะ อีกอย่างตรงนี้มันเป็นทางเดินนะครับทุกคนครับนะ นี่มันเป็นทางเดินนะครับทุกคน เป็นทางผ่านคนนะครับทุกคน เนี่ยผมก็ไม่ได้ก่อไฟด้วยนะนอนป่าด้วยผมเนี่ยประมาทมากเลย เฮ้ย อะไรร่วงวะ ปัดโถเอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ผมสว่างได้แค่นี้นะ ทุกคนได้ยินไหม เมื่อกี้เหมือนอะไรร่วงลงมานะครับป่าดิบชื้นนุ้ย มันร้องมาฝั่งไหนวะ ก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เสียงที่ผมได้ยินเมื่อกี้เนี่ยผมจะได้ยินอีกหรือเปล่านะครับทุกคน นะ <coughs> เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงเงียบๆนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรร่วงวะ เฮ้ย เอ้า อะไรมันร่วงวะ ทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ดังพลุเลย เหมือนตอนนี้ผมกำลังได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทุกคนได้ยินไหม ฟัง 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 เสียงกับอีเห็นเลยนะ แต่ว่าใช่อีเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงโหยหวนนะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย กูโดนเล่นงานหรือไงเนี่ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น ผมมาคนเดียว ใจเย็นๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรร่วงวะ เสียงเงียบเลยอะ แต่เหมือนอะไรหล่นลงมานะครับทุกคน เหมือนอะไรหล่นลงมาดังครุเลยนะครับ เหมือนอะไรหล่นลงมาดังครุเลยนะ ปิดไฟอีกทีดูดิ มันร้องอีกบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยว ผมจะจับจังหวะมันร้องว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ทุกคนตอนนี้ผมยังจับ เสียงมันอยู่ต้นผมยังจับต้นตอของมันไม่ได้เลยนะครับว่าเสียงมันมาตรงไหนนะครับ นะ ปิดไฟดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดไฟดูนะครับ ปิดไฟปุ๊บเหมือนอะไรหล่นลงมาปั๊บ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า ตอนนี้เสียงเงียบแล้วนะครับทุกคน เสียงมันเงียบแล้วนะครับ เงียบกริบ ผมน่าจะนอนได้แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ช่วยจับเสียงหน่อย มันร้องมาฝั่งนู้นนะครับทุกคน นะ มันร้องมาฝั่งนู้นนะครับ มีอะไรบอกวะ ชุมดูดิ อีหูอีเห็นหรือเปล่า ผมซูมแล้วไม่มีเห็นมีอะไรเลยนะ แต่ว่าผมไม่กล้าออกจาก แคมป์ของผมนะครับทุกคน ผมเองก็กลัวเหมือนกันนะครับ <coughs> เหมือนกับเคยเสียงโหยหวนเฮ้ย อะไรมันร่วงวะ เดี๋ยว ผมจะ ปิดไฟนะครับ เฮ้ย บ้าเอ้ย ไม่กล้าลงไปด้วยเรา ฟังนะทุกคน เดี๋ยวฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะได้ยินเสียงตัวนี้อีกหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นผีป่าโหยหวนวะ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ป่าดิบชื้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคน ผี สัตว์ป่า ถ้าเราไม่เจอตัวเนี่ย คิดอย่างอื่นได้เลยนะ ถ้าเราเจอตัวเนี่ยคิดอย่างอื่นได้เลยนะ ไม่ต้องคิดว่าเป็นคนนะไม่ต้องคิดว่าเป็นสัตว์ป่า แล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เวลาเข้าป่าถ้าได้ยินแบบนี้ มีแค่สองสิ่งที่เราจะ บอก ให้เรารู้ ถ้าไม่ใช่ผี ก็สัตว์ป่านะครับ แต่ถ้าไม่เจอตัวแบบนี้ ไม่ต้องคิดว่าเป็นสัตว์ป่าแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าสัตว์ป่าคงจะไม่ใช่แน่นอน ตอนนี้เสียงเงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขอตัวเข้านอนต่อแล้วนะครับทุกคน หวังว่าคงจะไม่ได้ยินอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกวันพรุ่งนี้เช้านะครับ Good night ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ ถือว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ ผมต้องบอกได้เลยนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากจะ คิดนะครับเนาะเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ร้องโหยหวนนะครับนะผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกสัตว์ป่าก็ได้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า เหมือนอะไรหล่นลงมาด้วยซ้ำนะครับ ทุกคนครับเนาะ ก็ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ก็อย่าคิดว่า เป็น อย่างอื่นเนาะทุกคนเนาะ ให้คิดว่าเป็นไอ้นั้นละกันนะครับทุกคนผมไม่พูดดีกว่า ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในป่านะครับ ผมพูดแล้วผมกลัวว่ามันจะจู่โจมเรานะ แต่ว่าถ้ามันจะจู่โจมเนี่ยมันก็คงจะจู่โจมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับทุกคน เนาะ โอเคทุกคนเขาวันนี้คงอยู่ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ถ้าพี่เพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเนาะ คลิปวิดีโอนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่นะครับ